กาไก่อะ
อ๋อตาไก่ทานนะเอ้าเราเป็นเจ้าของเหรอโอ้ตอนนี้เป็นของโบราณสะสมแล้วนะ
เนี่ย เนี่ยเนี่ย ไม่ได้โบราณสะสม
เดี๋ยวนี้แบบ
แล้วตอนนี้เป็นเตาแก๊ส
ทุกบ้านต้องมีแต่ตอนนี้ใช้ถ่านใบตอง
อาจารย์ ถ้าเตาแก๊สหลังจะใช้อะไรบอกนะฉันจะบริจาคให้หมดเลย
ตอนนี้ขายตัว 10
เตาแก๊สตอนนี้ใช้มากเลยตอนนี้ต้องใช้อยู่แล้ว
เอาเลย
ตอนนี้ขายตัวละ15
นี่ตอน
บาทเอง
นี้มาเปลี่ยนแปลงแล้วเป็นเตาแก๊สนี่ไม่ใช่คนธรรมดานะ
เหรอ โอ้โห
แต่เทียบฉันไม่ติด
นี่
เอาไม่ได้คุยนะอาจารย์อย่าโกรธนะ
แน่นอน ไม่เป็นไรโหนี่เป็นตำนานเลยนะ
ตำนานจริง
ไอเตารีดตาไก่เนี่ย
แน่นอน
เพราะว่าเขาเป็นสะสมของโบราณเป็นทองเหลืองเป็นอะไรใช่ไหมเขาโชว์แล้ว
อาจารย์เทวดาอะไรนะไข่อะไรไข่
โอ้เจ้าของเตารีดตาไก่นะครับ
นี่ หน้าตาอย่างนี้แหละ
หน้าตาหล่อเขาหล่อหนุ่มเขาต้องหล่อเขาคนจีน
โอ้ สาวติดเยอะไหมติดฉันเดินผ่านหน้าบ้านฉันมองมาดูหล่อแต่สู้ฉันไม่ได้ฉันเก่งก่ว่า
หล่อ ไหม นี แน่นอน
แน่นอนฉันเป็นเจ้าของไงเขาเป็นลูกเสียไง
นี่มันเสียเราเป็นเจ้าของธุรกิจ
จริงแต่ฉันเป็นเจ้าของธุรกิจไงฉันอายุ11ฉันเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วแต่เขาลูกเสีย
โอ้ เขาลูกเสีย
แต่ฉันเป็นเจ้าของไอศกรีม
อ๋อ ไอศครีมยี่ห้ออะไร
เป็นชายทั้งประเทศไทยเนี่ยให้
จริงเหรอ
ยิงไม่ได้โกหกถาม
ไอศครีมอะไรอ่ะพี่
ก็แล้วแต่คุณจะไปตั้ง
มีทั้งเปเป้มีทั้ง
ของทำได้ทุกอย่าง
อะไรไผ่ท้อโอ้ย
อ๋อไฟทองฝอยทองของเขาเหรอไผ่ทองอ๋อ
ฉัน ขายแฟรนไชส์รู้จักไหมขายแฟรนไชส์แล้วคุณจะไปตั้งอะไรก็เรื่องของคุณแต่ฉันเป็นคนหาสถานที่แล้วฉันบอกเลยนี่กำไรเท่านี้เท่านี้นะ
โอ้โห
ซุปเปอร์แมนอย่างนี้หลายหลายอย่าง
เปเป้เปเป้สุรินทร์อ่ะของฉันเองน่ะฉันเจ้าของเปเป้ตอนนี้เป็นทัดแล้ว
เยอะเลย อืม
ไม่ธรรมดาแต่ที่วันนี้ฉันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหมันคุณตรงมันข้ามอาจารย์ไม่อยากอยู่คิดสั้นทุกวันเลย
โอเคเอาละ
แต่ก็ยังห่วงสมบัติ
เดี๋ยวอาจารย์
เดี๋ยวผมจัดการให้มาใกล้ๆเอาธูปมา4 ดอกผมขอดูอีกทีนึงนะ
มือนิ้วล็อก
เอามือด้วยมือด้วยเอาพลังไปเข้ามาใกล้
นิ้วล็อกนิ้วล็อกทำไมมือข้างนี้ไม่เห็นดูในคลิปมันสู้อาจารย์
ธรรมดาแหละมาจับให้เจ็บสิ
จับเจ็บนะ มันสู้อาจารย์เนี่ยมือ
เอาเนี่ยก็สู้อีกแล้วเนี่ยเอา ไป
เห็นมันกระดิกกระดิกสู้อาจารย์อ่ะ
เดี๋ยวจัดให้
สองขาสามมือฝ่ามือมันไม่แรง
อ่ะอธิษฐานก่อนนะอธิษฐานนะอธิษฐานดีๆเอาเถอะ
แต่อีกข้างนี้เห็นมันสู้อาจารย์อ่ะ
ไม่เขาไม่อะไรหรอกมันเป็นอาการของที่ใกล้จะออกไงออกมันเป็นอย่างนี้แหละไม่อย่าไปกลัวพี่ดูคลิปแล้วจิตตกผมเก่งที่สุดแล้วเชื่อผม
เหรอ
เก่งที่สุดในสำนักนี้นะ
ไม่ใช่
<laughs> ที่อื่นไม่รู้สู้เขาไม่ได้หรอกถ้าในสำนักตอนนี้ผมเก่งสุด
ไม่ใช่ฉันเห็นแต่ในคลิปว่าทำไมมือฉันข้างนี้ยังกระดิกกระดิกกระดิกอยู่
ปกติของกำลังจะออกก็จะดิกตัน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 แล้วก็ปุ๊บ
ไม่ใช่ข้างขวานี่อ่ะ
นั่นแหละเอาอธิษฐานก่อน
เขียนหนังสือไม่ได้
ได้เขียนได้
ขอให้หายนะ
หอยหาย
ชีวิตใหม่แล้วฉันจะ มาร่วมกับอาจารย์ทุกเรื่อง
จำได้นะไม่ใช่ของออกจำไม่ได้อีกมาร่วมกับผมเนี่ยไอชิบหายแล้วพูดอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
อาจารย์ฉันเป็นคนรักสัจจะ
จำได้นะ จ้า ใช้เงินเยอะด้วยช่วงนี้ <laughs> สร้างเงิน
อาจารย์บอกได้ก็ได้ไหมอาจารย์รู้นะไม่โกหกอาจารย์ละเป็นนี้เขาเวลานี้68,000จากเงินเดือนที่เหลือใช้เหลือกินไปรักษาที่หมอไง ตะเวนหาตาหมอ ใครดังกูไปหมดทั่วประเทศไทย
ของผม ถ้าคิดเป็นเงินค่าครูรวยไปนานแล้ว
ตายไม่น่าเชื่อ
ธุรกิจผมไม่มีผมมีแต่พี่น้องศิษย์กับอาจารย์แค่นั้นเองความสุข
เนี่ยวันนี้มาหาอาจารย์เนี่ย ยังติดลบอยู่68,300
ติดลบอยู่ 68,300 คือยังไงงง
6,600อาจารย์เท่าไหร่นะ จากเงินเดือนฉันเหลือกินเหลือใช้ ก็หาหมอทุกวัน
โอ้ยเอาผมไม่
หาหมอทุกวัน
ได้อยากได้เงินคุณเอาไว้ง่าย
ไม่ใช่ เล่าให้ฟังว่าฉันต้องหาหมอทุกวันเข้าใจไหม
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาเถอะ ผมไม่ไอ้นี่
หาหมอมันแพงอ่ะ ค่าหมออ่ะ
เอาเลยผมเนี่ยอะไรนะคำว่าหมอเนี่ยผมหมอผีอะทำไมถูกจังเลยไม่รู้
โอ้โห
หมอผีอย่างผมถูกเนาะ ไม่แพง
แต่ได้ใจใช่ไหม หมอพี่อยากได้ใจอ่ะ
หมอผีได้ใจนะเอา
ได้ใจใช่ไหมชีวิตใหม่อ่ะ
ได้เอาเลย
อาจารย์ต้องไม่ลืมคำพูดฉันสิว่า อาจารย์วันนี้มาขอชีวิตใหม่นะ อาจารย์ต้องไม่ลืมคำนี้ดิ
คือตัวผมเองอ่ะผม
มีใครพูดกับอาจารย์อย่างนี้ไหมถามจริง
คือหลายคนก็พูดคือผมดูที่การกระทำผมไม่เคยดูคนที่คำพูด
แหม
ผม
คำพูดคำนี้อาจารย์ต้องมีความหมายว่าอาจารย์
ก็มีเข้าใจผมรอวันนั้นแค่นั้นเองจบ
ฉันขอชีวิตใหม่ เข้าใจฉันพูดไหมว่าฉันขอชีวิตใหม่
รู้ผมให้อยู่ในชีวิตใหม่ ผมให้ชีวิตใหม่อยู่โอเค
ฉันไม่ได้มาพูดอาจารย์ว่าฉันจะมาให้เงินอาจารย์นะฉันไม่ได้พูดนะ
ใช่ ใช่
ฉันมาขอ
ก็ให้แล้วไงก็จะให้
ชีวิตใหม่อาจารย์
จ้ะจ้ะ
เข้าใจฉันพูดไหม
ถูก
ฉันไม่ได้มาเอาเงินมาอวดอาจารย์ว่าฉันมีเงิน้นะฉันไม่ได้พูดนะ
ได โอเคตามนั้น
เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าใจผิด
เข้าใจ
ไอ้ยินยะอยากบอกอาจารย์ว่าฉันมีธุรกิจเพราะว่าฉันเคยเป็นคนเก่งทำไมวันนี้ฉันทำไม่ได้
โอเคบางทีอายุด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง
โทรศัพท์ด้วยยังกดไม่เป็นเลย
ได้เลยอธิษฐานเลย
ตัวตัวนี้มาจับฉันฉันเห็นในคลิป
อย่างแหละเนี่ยคนนี้ไม่ได้คนนี้คงแย่เนาะอ่ะยักษ์อ่ะจับไว้
ตายไม่น่าเชื่อ
เอามาหลับตาพนมมือ
ตัวเลอะเทอะเนี่ยจับฉันดูสิ
ลูกศิษย์ผมพวกยักษ์ก็ต้องตัวใหญ่อ่ะเฮ้ยมีดกูอยู่ไหนวะเนี่ย
ทำไมอาจารย์ใช้เยอะงั้นนะ ทำไมฉันรีบเยอะงั้นดูจับมือ
โอ้ไม่รู้น่าจะผีมันดิ้นนะเนาะเอามาใกล้
ที่
มาเลย
มือข้างนี้
หลับตา ตรงนี้ก่อนจี้ตรงนี้ก่อนหลับตา เวสะภูสะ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 โอเคนี่ดีขึ้นอ่ะมือนะ เวสะภูสะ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 เวสะสิ่งที่ไม่ดีที่อยู่ในตัวอยู่ในกายที่แฝงอยู่ในเลือดในเนื้อในเอาไว้เวสะภูสะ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 ไป เวสะภูสะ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 
อย่ามายุ่งเว้ย
ไปจับไว้เวสะภูสะเวจับแขนไว้เวสะภูสะไปละ
อย่ามายุ่งได้ไหม
เอ้ยแม่ไปเวสะภูสะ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 ไปเวสะภูสะให้ลุงเขาถ่ายเวสะภูสะจะไปเวสะภูสะเอาไปเวสะภูสะไปเวสะภูสะไป
โอ้
ไหนว่าจะไปแล้วไงฮะออกไปหมด
โอ้ย
ไปไปซะไป ไปเลยเวสะภูสะเวสะออกไม่ออก เวสะภูสะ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 ไป เวสะภูสะเวสะภูสะเวสะภูสะไป
โอ้
ยอมยัง ยอมยังจ๊ะ ยอมยัง
โอ้ย
ไป
โอ้ยกูเจ็บนะ
เจ็บก็ไปสิจ๊ะ ฮะไปนะครับ
โอ้ย
เขาแก่แล้ว
โอ้ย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 
ไป ออกไปเลย ไปซะไป
โอ้
เวสะภูสะเวสะภูสะเวสะภูสะเวไป
ย
ออกไปเลยไปเวสะภูสะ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 จับนอน
ต่อยเลย เดี๋ยวกูต่อยมึงเลย
ได้เอาขาข้างนี้มาไอ้บาสขายกขึ้นดี
โอ้ย
เอามาข้างนี้มา
โอ้
ดึงไปเอาไปเวสะภูสะ
ย โอ้ย
โอ้ยแน่ไปเวสะ
โอ้ ย
ไปยัง ไปไหม
ไม่
ไปเลยออกไปให้หมด
โอ้ย
ออกไม่ออก
โอ้ย
ออกยัง
โอ้ย
ไป
โอ้ย
ไป
โอ้ย
ไป
โอ้ย โอ้ย
ไป
ช่วยด้วย
โอ้ยไม่มีใครช่วยได้หรอกไป
ช่วยด้วย
ไปซะไปเลย ไอ้พวกผีชอบหลอก
โอ้ ย
ยอมยัง
กูเจ็บนะ
เจ็บสิ โอ
โอ้้ย
ยอมยังครับ
กูเจ็บนะ
ยอมยังล่ะ
โอ้ย
ยอมยังล่ะ ไปนะ ไปเลย
กูเจ็บ
โอ้ยอมยังล่ะ
โอ้ยกูเจ็บนะกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บนะกูเจ็บนะกูเจ็บนะ
โอ้เจ็บ ออกไปเลย
เจ็บนะโอ้ยกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
ไป
กูกลัวแล้วอ่ะ
โอ้ยได้เจ็บแน่นอน กลัวแล้วก็ไปสิจ๊ะ
กูกลัว
กลัวแล้วก็ใจเลย
โอ้ ยโอ้ย
กลัวแล้วก็ไปเลยนะจ๊ะ อย่ามาอยู่นะ ออกไปนะ
โอ้
ให้เขากลับมาเขียนหนังสือได้และเดินได้ตามปกตินะ
ย โอ้ย
ไปยังจ๊ะ
โอ้ยโอ้ย
ไปเถอะนะ
กูเจ็บอยากทำโอ้ย
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวต่อยก่อนนะ
โอ้ย
ต่อย
ลุกมาเลย
นี่นะนี่นะนี่นะมือขวามือซ้ายมันใช้ได้นะโอ้
นี่โอ้กำหมัดละ ได้ ข้างนี้มายักมา
ย โอ้ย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 
โอ้ยได้โอ้ยเลยโอ้ยเลยโอ้ยเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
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 ข้างนี้มาข้างนี้มายักมาไอ้บาสมาโอ้ยแน่โอ้ยแน่
โอ้ย
หลุดไปให้หมด
โอ้ ย
หลุดไปให้หมดเลย
กูเจ็บนะ
ยอมยังล่ะไหนบอกว่ายอมแล้วไงโกหกทำไมล่ะออกไปสิจ๊ะ
โอ้ ย โอ้ยกูเจ็บ
ออกไปเลย ไป
กูเจ็บ
ไปเลย
กูเจ็บ
ไปเถอะไป
กูอยากอยู่
อยากอยู่เหรอ
กูอยากอยู่
โอ้โหอยากอยู่ก็ไป
กูอยากอยู่
ออกไป
เฮ้ย
ออกไม่ออก
โอ้ย
ออกไม่ออก
โอ้ย
ออกไม่ออก ไปออกไม่ออก ไป ไปเลย ออกไป ออกไป ไปซะแหมอย่ามาเกาะมาแกะมาวอมาแวรู้ป่ะ ไป ยอมยัง ยอมออกยัง ยอมออกยัง ไปซะ ไปเลย ยอมยัง ไป ยอมยังจ๊ะ ยอมยังจ๊ะ ไป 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 ออกไป ไปเลยไปเลย ไป ไป ยอมยัง ไป หลุดไปเลยมึง หลุดไปผี ไป ไป ไปเลย ไป ไป
โอ้ย โอ้ยยอม
ยอม ยอมก็ไป
ยอมแล้ว
ไปเลย ออกไปเลยหลุดไปอย่ากลับมา ยอมแล้วก็ไป ไปซะไปเลย ออกไป ออกไปหลุดไป หลุดไป
โอ้ย
หลุดไป
โอ้ยกูโกรธ
โกรธเลยเหรอ
กูโกรธนะ
โกรธโกรธเลย
กูโกรธนะ
ให้โกรธเลย โกรธเลย ให้โกรธ
กูโกรธนะ
โกรธเลยแต่ไปเถอะ อยู่อย่างนี้ไม่ได้
กูโกรธ
แรงเยอะไงโอเค
กูโกรธ
ไปเลยโอ้81เลยแรงโคตรเยอะเลย
กูโกรธนะ
ผมก็โกรธเช่นกัน โป้ง
ตามเจ็บกูโกรธเลย โกรธ
ไปเลย
โกรธ
เอาให้บาดเจ็บไปเลย ไป
โอ้ย
ไป
โอ้ยกูสู้ไม่ไหว
ไม่ไหวก็ไปซะ
เออ
ไม่ไหวก็ปล่อยไปซะนะไปเลย
กูไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวก็ไปนะ
เออ
ไป
อืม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  อืม
ไป
โอ้ย
ไปยัง
โอ้ย
ถอยไป
กูยอม
ยอมก็ยอมยอมก็ไป
กูยอม
ไป
กูยอม กูยอม
ยอมปล่อยเขาไปให้นะยกแม่ก่อนอายุเยอะแล้วกูไม่อยากจะทำอะไรมากมายค่อยๆเป็นอาทิตย์ไปเนาะเพราะอายุร่างกายเขา80 กว่าแล้ว
เออกูยอม
ยอมก็ไปเถอะตัวทางใครทางมัน ทางใครก็ทางมัน
อืม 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 อืม
ทางใครก็ทางมัน ทำไมบัส ไอ้หายนี่เห็นจีจ้าสวยจีบจีจ้าอีก อ๋อไม่ใช่เหรอ อยู่นี่อาจารย์อ๋อไม่ใช่อาจารย์ไปปกครองเร็ว โอเคนะเรียบร้อยแล้วนะผมจัดการให้แล้วให้ อันนี้เป็นอะไรนะ
แขนขวายกไม่ขึ้น
ทนอยู่ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะร่างกายเขาบอกเขาจะเป็นเหมือนสาวๆค่อยๆระยะเวลาจะทำให้เขาดีขึ้นนะ
แขนขวาจะไม่มีแรงเลย
นั่นแหละอย่าไปซีเรียสเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะอาบน้ำมนต์ยังอาบแล้วนะ ใช่ไหมอาจารย์อาบแล้วใช่ไหมโอเค
ไปจับมือฉันหน่อย
เดี๋ยวก็ดีขึ้น
ข้างนี้ฉันยกอะไรไม่ได้เลย
นั่นแหละเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเชื่อผมเพราะว่าผีเพิ่งออกไปนะ
โอ้โห
ใจเย็นร่างกายจะค่อยกลับมาเดี๋ยวกลับบ้านไปอดีตเลยอาจจะสมไปนิดนึงสมเพราะแรงรักษานะ แล้วมันจะเริ่มทยอยร่างกายจะดึงดังขึ้นค่อยๆบ้านค่อยๆช่วยหน่อยเว้ยโอ้โหเนี่ยคือรักนี่เขาเรียกว่า
ยกไม่ไหว
หมดแรง
โอ้